สวัสดีค่ะ พามาเดินป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ นี่มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้ มาดู โอ้ยดูลักษณะคล้ายเห็ดหนังไก่ ขอตัดนะคะ เพราะว่าตัดจะง่าย อุ้ยใช่จริงๆด้วย เห็ด hedgehog หรือเห็ดเม่นเนี่ยค่ะ วิธีสังเกตง่ายมากเลย ให้ดูใต้ดอกเห็ดค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับตัวหนอน เนี่ยค่ะ ใช่จริงๆ เป็นเห็ดหนังไก่หรือเห็ดเม่นจริงๆค่ะ โอ้โหหลายดอกเลย โอ้ขาหลุด นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดีจัง นั่น เกิดเร็วนะ ที่มาเก็บเห็ดผึ้งสีชมพู เมื่อประมาณ อุ้ยยังมีดอกเล็กอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เมื่อวันศุกร์ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เห็ดหนังไก่เกิดมาแล้ว แล้วเกือบแก่แล้วด้วย ว้าว นี่ค่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน มันยังมีอีกนะคะ ไหนล่ะ เมื่อกี้มองเห็น นี่ตรงนี้ อุ้ย แก่ไปแล้ว นี่ อย่าเห่านะ อย่าเห่า นั่น นี่ค่ะ ตัดทางนี้ ล้างออกก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเศษดินจากน้ำที่ไหลมา แล้วไม่รู้จะเห่าอะไร วันนี้เป็นวันหยุด ถ้าบ้านเราคือวันแรงงานค่ะ Labor Day ของประเทศนี้ ก็เลยมีคนเดินป่าเยอะ ตรงไหนอีกนะ ตัดตรงนั้นแล้วอยู่ตรงไหนอีกนะอุ้ยโอ้โหตรงนี้กลุ่มใหญ่
10 กว่าดอกได้
พี่เก็บมารวมกันเหรอคะ
เปล่า
โอ้โหตรงนี้กลุ่มใหญ่ เนี่ยค่ะ กลุ่มใหญ่ <laughs> ที่ครั้งก่อนเดี๋ยวเล่าความหลังค่ะ เจอไม่ใช่ดอกแบบนี้นะ ดอกเท่าฝ่ามือแล้วสีสวย พี่เขาบอกว่า เธอรู้ไหมแฟนพี่บอกเห็ดเนี่ยไม่อร่อย พากันปาทิ้งหมดเลยค่ะ โยนทิ้งหมด พอตอนหลังมาดูในช่องน้องอะไรก็ไม่รู้ เขาบอก คือทางน้องทางยุโรปเขาจะเก็บนะคะ เขาบอกอร่อย วันนั้นมาเดินป่าคนเดียวพอเจอลองเก็บไปกิน มันอร่อยจริงๆแต่บอกโหไม่เชื่อพี่เขาอีกแล้ว พอจะมาเก็บอีกค่ะ ไม่ออกมาอีกเลย โอ้ตรงนี้กลุ่มใหญ่ แต่ที่เขาขายในห้างค่ะ Hedgehog น่ะ ทำไมขาเล็กๆก็ไม่รู้แต่ว่าข้างล่างก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แพงด้วยนะ โอ้โหดูดอกนี้ ที่เราเจอครั้งนั้นใหญ่กว่านี้นะ พี่จำได้ไหมคะ สวยสวย นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ โอ้โห พี่เก็บเลย ผัดอร่อยนะคะ
แกงเลียงอร่อย
พี่เคยเหรอ
แกงเลียงอร่อย อร่อยน่าดูเดี๋ยวไปแกงเลียงจะเอาไปแกงเลียง
พี่แกงพี่เคยแกงแล้วเหรอ
ใช่แกงเลียง
แล้วทีตอนนั้นแฟนพี่บอกเป็นเห็ดที่ไม่อร่อย
ใช่เพราะพี่เราไปลอง
พาปลาทิ้งหมดเลยค่ะ
แกงเลียงอร่อย
ไม่มีอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีอีกแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะตรงจุดนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ เนี่ยที่เก็บไว้นั่นอยู่ตรงนั้นอีกค่ะ เจอ Old Man of the Wood หูดอกสวยด้วยค่ะ ลุงจ๋า ดอกสวยด้วย Old Man of the Wood ราชาแห่งป่า สวยด้วยนะ อ่ะ นี่ค่ะ อุ้ยแก่แล้ว เนี่ยข้างหลังใต้ดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้มาดูอีกค่ะ นั่น นี่ จากสีขาวเห็นไหมคะ นานเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นสีนี้ทันทีนาน เนี่ยค่ะ ดูที่ขาอีกหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเห็นไหมคะนั่นน่ะ จากสีขาวเปลี่ยนไปเป็นสีนี้แล้ว นั่น นี่คือธรรมชาติของโอนแมน ผ่อนสายตา เก็บเห็ดปลวกให้พี่เขาค่ะ วันนี้พี่เขาขับรถพามาป่าเห็ดค่ะ ผึ้งหวานสีชมพูที่เก็บไปวันนั้น ให้เอามาให้พี่เขาหมดแล้วค่ะ วาย ไหนดูสิขา ตัวลิ้นหมากินขาค่ะน่ะยังอยู่เลย เมื่อวานนี้ไปดู US Open เอา โอ้ยยุง เดี๋ยวนี้จะกิน โอ้ยอย่าเลยค่ะ เดี๋ยวก็เจออีก จะพาไปดูว่าเห็ดผึ้งสีชมพู แบบนี้ค่ะ ที่ดอกตุมๆที่ไม่ได้ตัด จะโตขึ้นหรือว่าเน่าไปแล้ว นี่ อร่อยจริงๆ ดูดอกนี้สิ ดอกนี้แก่แล้วไม่ ถ้าอย่างนี้ยังใช้ได้ หนังไก่ ดูค่ะ ตัวลิ้นหมาแทะ นี่เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ โอ้โห ลิ้นหมาโอ้ย เนี่ย ลิ้นหมาแทะ นี่เหนื่อยเลยค่ะ ล้ามาก เห็ดผึ้งสีชมพูดอกตุมๆ ที่ไม่ได้เก็บค่ะ มีคนไปเก็บเกลี้ยงเลย อุตส่าห์เอาไว้เป็นเชื้อ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะ นี่เลยไม่มีเห็ดสวยๆมาฝากนะคะ เห็ดผึ้งสีชมพู แต่เตี้ย โอ้เขาแก่แล้วค่ะ ไหนดูตรงนี้เป็นเห็ดผึ้งขม แก่เหมือนกันค่ะ อันนั้นก็แก่
นั่นอะไร นั่นอะไรเห็ดป่ะหรือหิน
ก้อนหินค่ะ
อ๋อทำไมเหมือนเห็ดจัง
พี่มองยังไงก้อนหินเป็นเห็ดนะ เป็นเห็ดลิปสติกดอกแรก อร่อยมากเนี่ยค่ะ แต่แก่แล้ว อีกดอกหนึ่ง ดอกที่สองของวันนี้ เห็ดลิปสติกนี่ อร่อยจริงๆนะคะ อย่าลืมเก็บไปชิมนะ ต้มแล้วจะกรุบๆ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ผึ้งขมสีม่วง ดูสิขมขนาดไหนตัวลิ้นหมายังกินเลยเนี่ยค่ะ นี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมสีม่วงไอเนี่ย อยากรู้จังเลยว่ามันคือเห็ดเกลือหรือเปล่าคะ นี่ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ หยิบโทรศัพท์เครื่องนี้ออกมา ตังหล่นอยู่ ดีนะพี่เขาเห็นโอ้ แก่แล้วค่ะ
อ่า
ดอกนั้นแก่หรือเปล่า
อันนี้ดีอันนี้ดีสามดอกนี่สี่ดอกนี่ดีมันตูมอยู่แบบไม่ตูมเลยแต่ว่ามันไม่มีสะพาน
อ๋อ นี่แหละตูม นี่แหละคือเห็ดตูมเนี่ยค่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ตูมเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกตูมแข็งโป๊กแบบนี้ อันนี้ก็ตูม เนี่ยค่ะ ดอกแข็งโป๊กนั่นไง
อ้าว
คราวนี้เป็นน้ำหล่น
ดีไม่ลงทับเห็ด
นี่ค่ะ ดอกได้ นั่นอีกดอกหนึ่ง
อันนั้นก็ดีมั้งหรือว่าบาง
แต่รูปดอกเขาไม่สวยนะ
อืม
ค่ะ อันนี้ นุ่มแล้วค่ะ
ไป
อันนี้แก่แล้ว
ดูได้ดูเขามีไหม
เห็ดผึ้ง สีชมพู แก่หรือยังเนี่ย โอ้ย ถ้าเห็ด นางรมมาขึ้นนะ คงสวยมากเลย คงสวยมากเลยวันนี้คนเยอะเยอะค่ะ ก็อดเก็บภาพมาฝากไม่ได้ค่ะ มันเป็นเห็ดผึ้งอยู่สนามบ้านคน โอ้ยดูดอกนี้ ว้าว ดอกเริ่มเลย โอ้ยดอกเริ่มเลยค่ะ ว้ายตรงนั้นอีก ตรงนี้อีก เนี่ยมันเห็ดอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย น่ะ นี่อีกนี่ ยังมีตรงนี้อีกนะคะ ไหนดูดูนี่สิ ว้าว นั่นค่ะ เห็ดผึ้ง โอ้ย นี่อีก นี่ นี่ค่ะ นั่น นี่ โอ้ มีอีกไหม อุ้ยดอกเล็กๆดอกเล็กๆ เนี่ย เห็ดหนังไก่ตรงบ้านหลังนั้นนะคะไม่กล้าที่จะ พาไปดู โอ้โหดูเห็ดผึ้ง กลับแล้ว อยู่หน้าบ้านหลายคนเลยค่ะหลายหลังเลยค่ะมีเห็ดผึ้งอ่ะโห กระบองเพชร กำลังน่ากิน เนี่ยค่ะกำลังน่ากินเลยเนี่ย หวานเปรี้ยวดีค่ะ โอ้โหเยอะเลย อยากจะหักไปแต่ไม่มีเวลากิน พี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้วไปก่อนนะคะ นั่นน่ะดูกระบองเพชรน่ากินมากเลยอ่ะ